ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้งวดใหม่เลยได้อพี่น้องมันมัน
อ้าว ธันธันวาแล้วบอก
แม่นครับ
พฤศจิกาธันวาเนาะ
ธันวาวันที่หนึ่งธันวาวันนี้สู้สัญจรพี่น้อง
สูตรสัญจรไปตามสูตรค่ะ
<coughs> สู่สัญจรครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
สัญจรไปใส่มาใส่กะสิเอาไปตามสูตรคือเก่าค่ะ
สูตรไปตามสูตรที่เรา
แม่น
วันนี้สู่สัญจรได้อพี่น้อง
สูตรสัญจรค่ะ วันนี้เรามาปล่อยบนก่อนนะคะเด้อ
อ่า
ปล่อยวิ่งบนไปก่อนค่ะ
ที่บนก่อน
อ่าวิ่งบนก่อน อ่าธรรมดาแล้วเขาตะเกาเอ่อเขาเฮ็ดนี่เขาจะเอาล่างขึ้นมาก่อนแล้วไปฮอดอ่าสามวันสุดท้ายสี่วันสุดท้าย
อ๋อ
ก็จะเป็นบนอ่า
อ่า
ขอรัดคิวค่ะ
วันนี้บนเดินดี
ค่ะเอฟ ซี แมน เอฟ ซี ขอรัดคิวก่อน
บนเดินดีครับพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี งวดที่แล้ว
ขอเอาสูตรบนขึ้นก่อนได้บ่แล้วว่าเพิ่นบอกเพิ่นเรามาขอบนก่อน
อ่า อ่า
อ่าแล้วเขาค่อยปล่อยล่างไปแล้วเขาก็ไปจับคู่บนสุดท้ายแล้วว่า
อ่า
จัดให้ค่ะ
พอมาจัดให้
จัดให้ค่ะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเขาตะเกาเขาบ่เคยลง ก่อนๆแบบนี้ <laughs> แม่น
บ่เคยปล่อยบนก่อน มันจะปล่อยลางไล่จากล่างขึ้นไปหาบน
แม่น แม่น
แต่ว่างวดนี้ตามใจแฟนคลับ
ค่ะ จำใจมันการเอาสูตรให้เบิ่งอ่า ก่อน
งวดที่ผ่านมา
อ่างวดที่ผ่านมาอ่าเขาก็บอกว่ามันได้สิบ
เออ
แต่ว่าเขาไปเน้นที่ศูนย์อ่า
เออ
จะไปศูนย์ไหนก็ได้
อืม
อ่าศูนย์หลักหน่วยศูนย์หลักสิบได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราบ่มีพิกัดว่าจะอยู่อ่าหลักหน่วยหลักสิบเพียงแต่ว่า เราบ่ไปร้อยค่ะ
อืม
เราจะอยู่ระหว่างสิบกับหน่วยค่ะ
มา
อ่างวดที่แล้ว ได้ที่สิบ
อืม
ธรรมดาแล้วตามสูตรเขาสิจับเอาแต่ข้างหลังค่ะ
อืม
แต่ว่าข้างหน้ามันก็มาเรื่อยค่ะ ที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่าไปเบิ่งครับพี่น้อง
นะคะ นี่ข้างหน้าข้างหน้ามันมาเรื่อยนะคะเนี่ยมันมาออกหนึ่งเนี่ยมันก็มาอยู่ค่ะ
นี่ อ๋อ
อ่าหนึ่งอ่า เนี่ย มันก็มาเลยนะคะข้างหน้า เขาก็เลยเอาข้างหน้ามานำแต่ว่าเขาหังไปเน้นที่ศูนย์ตัวเดียวนะคะ
อ่า
เนี่ยเขาก็มาเน้นที่ศูนย์ตัวเดียวค่ะ
อ่า
สำหรับงวดก่อนค่ะงวดวันที่สิบหกอ่าพฤศจิกา
อืม
สำหรับงวดนี้มันสิมาตัวใด
แล้วคนละคนมีโชคไม่ใช่กันงูสายวิ่งเฮ่จุ่มเลยพี่น้อง
ไปวิ่งเอาเจ๊เยี่ยงกันละผู้หนึ่งค่ะ
อืม สายวิ่ง
<laughs> วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยค่ะ บนค่ะ
สายวิ่งเดี๋ยวเฮ่เต็มเลยพี่น้อง
ค่ะ ถ้าเข้าเขาก็ดีใจแล้วค่ะเนาะแต่ว่าคัน
อ่า
<laughs> คันว่าเข้าเนี่ยก็หน้าเหงาหน้าหงอยโอ้ย กำลังใจเฮ็ดขับเข้าแรงกับบ่มีค่ะ
พี่น้องหลายคนหลายคนเห็นในคอมเมนต์เลยพี่น้องพี่น้องว่าเข้าตรงไหน
อ่า
พี่น้องต้องกดติดตาม เพราะว่า
เพราะว่าแม่นมันเด้งขึ้นเด้งออกเนาะ
ลางผู้ลางคน <coughs> บ่ลางคนลางคนเขาเห็นจะหน้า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 เพจหน้าเฟซ
แม่น
เขาบ่ได้เข้ามากดติดตามในช่อง YouTube เพราะว่ารายละเอียดอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดจะบอกสู่ฟัง พี่น้องอยากเห็นตัวเลขพี่น้องต้องเข้ามาเบิ่งในช่อง YouTube
แม่น
เพราะว่าทุกตัวเลขทุกแนวทางจะอยู่ในช่อง YouTube หมด เพราะว่าถ้าแม่นเขาปล่อยทั้งหน้าเพจ
เขาก็ไปบ่เบิด
มันไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าตัวเลขกฎกติกาเขามีห้ามไว้อยู่ว่า ห้ามโชว์ตัวเลข อันนี้ทีมงานกับพยายามฝืนไปเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี จะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็น ได้ได้ได้เห็นตัวเลขแนวทางแต่ว่าก็เห็นโดนก็บ่ได้เพราะว่ามันมีกฎกติกาของมันคือกันครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
จะเลยอยากให้พี่น้องกดติดตามรอไว้แต่ละงวดแต่ละงวดมันจะได้เห็นนะพี่น้องมันว่าจะอย่าง
แม่นเพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาบอกเสมอทั้งหน้าโปรไฟล์เสมอว่าถ้าอยากเห็นสูตร
อืม
ถ้าอยากเห็นเป็นสูตรเต็มให้เข้ามาทางช่อง YouTube
อืม
อ่าเจ้เอี้ยง Channel แล้วก็แหล่พารวยค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าเขาเฮ็ดสูตรเต็มให้เบิ่งในหั่นล่ะค่ะ มันเป็นตัวใดค่ะอ่าส่วนมากแล้วเขาสิเว้ากันจังซี่ประจำค่ะ
อืม
ว่าถ้าเขาได้เก้ามันก็จะเป็นหก
อ่า
ถ้าเขาได้หกกับกันที่เก้าคือเก่าค่ะ
อ่า
มันจะเป็นแบบนี้เขาจะบอกไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันมาเสมอเสมอค่ะ
อืม
บ่แม่นนานๆสิมาค่ะเนี่ยมาเสมอเสมอเลยล่ะค่ะถ้าได้เก้ามันก็ต้องโดดอ่ากันที่หกค่ะ
อืม
สม่ำเสมอกันค่ะงวดที่แล้วได้ศูนย์ค่ะ
อ่า
อ่าเขาไปมาตัวจับที่ห้าหกเจ็ดค่ะอ่าหกเขาก็บอกว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอ่าเขาให้กันเก้าไว้ค่ะ
อืม
มันก็ออกที่เก้าศูนย์
อ่า
ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
ก็ถือโอเคค่ะ
มาเบิ่ง งวดนี้ครับพี่น้อง
อ่างวดนี้เขากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
วันที่หนึ่งธันวาธันวาแหละเด้อพี่น้องที่ปีใหม่ละค่าเดียว
โอ้ ยสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจค่ะ <laughs> สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ปีใหม่เลยเด้อพี่น้องอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนเลยเด้
วันที่หนึ่ง หนึ่ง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 สิบสองตัวเนาะที่หนึ่งสิบสองหกหก
วันนี้สู่สัญจรพี่น้องกัน อาศัยเลขความฝันนั่นเด้อพี่น้องได้คนละคนเฮ็ดเต็มรถนะความฝันเจอย่างก็มี
แมน
<coughs> ตีเลขตีในความฝันไปก็มี
ค่ะ ที่ยังฝันเห็นหมาเน่าแรงมา
เห็นนอนในเห็นมาน้อยเน่าแน่อยู่
หมาเน่างวดนี้น่ะงวดมาให้ผ่านมาหมาเน่าคันงวดก่อนพูดมันอันนอนจอหมา <laughs> หากินน้ำหมานี่แหละค่ะ
อืมคนละคนเขาไปเบิ่งคลิปเก่าเขาไม่โชคไม่ใช่ เห็นส้มเห็นว่าถูกสองร้อย <laughs> อ่ะพี่น้องผู้ใดมีโชคไม่ใช่ก็ดีใจน้ำมวลนี่ตามต่อครับ
อืม ของแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงค่ะ
ไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้องครับ
เรียกออกไปค่ะเก้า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 ศูนย์เนาะ
แมน
เก้าเก้าศูนย์
นี่ครับพี่น้องครับ
เก้าตัวนี้คือหัวรีบแหละไม่ได้กินข้าว
ถึงวันที่ผ่านมาได้พี่น้องได้เก้าเก้าศูนย์ผลที่ออกไป
ค่ะ ผลที่ออกไปได้เก้าเก้าศูนย์ค่ะเขาให้ไปที่หกศูนย์ค่ะเขาให้กั้นที่เก้าศูนย์ค่ะกะมาเต็มค่ะ
มาเบิ่ง วันนี้ครับสูตรภาพไปกันเลย
ค่ะ เก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเก้า ถ้าสูตรถ้างวดนี้ได้ตัวเดียวแล้วค่ะเด้อ งวดนี้ได้หนึ่งตัว
เอาเด็กเก้าตัวเดียวโคโลเนี่ย
อ่า อ่าเฮาก็บอกเลยว่าบางงวดมันก็จะมีสองตัว
อ่า
อ่าเฮาจับตัวเหมือนงวดที่ก่อนมันได้มาที่สิบ
อ่า
อ่างวดก่อนๆลุ้นไปพุ่นก็ได้ที่สิบมันก็มาที่หนึ่งมันบอกมาหนึ่งกับศูนย์งวดคันได้หนึ่งกับศูนย์ก็มาที่ศูนย์ค่ะ
อืม วันนี้ได้เก้าระวังหก
งวดนี้เก้า อันนี้หกนะคะเด้อ ระวังไว้ตัวนี้แหละมาประจำเลยแหละ
ก็กับหัวไว้น้ำแน่พี่น้อง
ค่ะ
นักขูละคนว่าเออได้เลขวิ่งไปแล้วมีเลขตรงจิตตรงใจอยู่ในตกแน่ใจตัวนึงพี่น้องก็ลองจับเบิ่ง
อ่าจับไปก่อนค่ะ เพราะว่าอีกอ่าสี่วัน ก่อนหวยออกเดี๋ยวเขามาเอาคู่มาให้ค่ะ
นี่ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาครับกลับหัวมากลับหน้าเริ่มเปลี่ยนมาหาเป็นไง
ค่ะ เดี๋ยวแม่ยังมาแล้ว เขียนไว้ก่อนแม่
งวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวิ่งบน
บนนะค่ะ
ฟัน ฟันไปที่เก้า
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาก่อนธรรมดาแล้ว
ครับผม
แอดจะปล่อยล่างกว่า
อ่า
เก้าตัวเดียวค่ะ
ก็เดี๋ยวโคโล
อ่ะตัวน้อยๆนี่มันตัวอย่างอันแอดกสิวาเนาะ
หกเลยครับหัวไป
<laughs> ตัวน้อยๆนะหกค่ะก็กันเพราะว่าเขาบอกเสมอมาค่ะเป็นเก้ากับให้กันที่หกคันที่หกให้กันที่เก้าค่ะ อ่ากันไว้เพื่อ
วิ่งบน
เพื่อมันบ่หลุดมือค่ะ อันนี้บนค่ะงวดนี้ได้เก้าตัวเดียวค่ะ
อืม
เก้าตัวเดียว ถ้า เขาสู่สัญจรได้เขาก็จะผ่านค่ะ
อ่า วันนี้สู่ก็สัญจรนะพี่น้อง
ค่ะ แม่นถ้าบ่ดังเกินไปผ่านค่ะถ้าดังเกินไปเขาก็จะไปเที่ยว
อืม
<laughs> แล้วเขาก็เดียวเดียวเขาก็กลับมาค่ะ
อ๋อ อ่าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับพี่น้องแคปหน้าจออีกทีนึงครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ครับ แคปหน้าจอไว้
ชุดบนค่ะ
สูตรบน
บนนะคะบนเด้อค่ะเด้อบน
ฟันไปที่เก้าโคโล
ฟันไปที่เก้าจะได้เก้าตัวเดียว
พี่น้องหาครูใส่ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าวันที่หนึ่งท่านว่าไว้
ค่ะ
อามิโชควิหมานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานน้ำแน่พี่น้องเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ทุกท่าน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆจากทางทีมงานครับพี่น้องครับ
ค่ะ
หาโชคหาหมานก่อนปีใหม่เนาะ
แมนงวดนี้งวดบ่แม่นเด้อเนาะก่อนปีใหม่อยู่ในอีกงวดอีกงวดหนึ่งอ่า
ก่อนปีใหม่อยู่ครับพี่น้อง ก่อนปีใหม่อยู่หาเก็บเงินเก็บทองไว้ฉลองปีใหม่นะ
ห่วย เดือนหน้านี่สามงวดพุ่นเด้อค่ะเด้อเดือนหน้าน่ะ
อ๋ออย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทีมงานจะได้ลาไปก่อนครับพี่น้องฝากกดติดตาม
โอ้เดือนหน้าแม่น อืม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกันใหม่ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดมีโชคมีชัยทีมงานดีใจนำเนาะ
ค่ะ
ท่าน
อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงค่ะ
อืม
นี่ดวงใครดวงมันค่ะ
อ๋อ อ่าผมก็จะเอียง เดี๋ยวควรจะเวลาครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีทุกท่าน
อย่าลืมนะคะเก้าค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ